สวัสดีครับ พบกับ ช่อง Thai Support Engineering อีกทีนะครับ วันนี้เราจะ มามาชม งานตัด Thai Support เราก็ยังนอกจากที่จะทำรั้วเราก็มี รับ ตัดงานด้วยนะครับผม รับตัดงาน ถ้า ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ส่งเหล็กมาตัดได้นะครับ เรา มี ให้บริการรับตัด ตัดแบบด้วย ซี เอ็น ซี นะครับ เครื่องตัด ซี เอ็น ซี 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 แก๊สนะครับ เพราะว่าเรารับตัดเหล็กหนา เหล็กหนานี่คือเราตัดได้ตั้ง ตั้งแต่แปดมิลขึ้นไปครับผม ถ้าบางๆก็เราก็ใช้พัดมาแต่ตัดพัดมามันจะไม่สวยนะครับ สู้เราตัดเลเซอร์ไม่ได้ แต่ที่ที่งานที่เครื่องเรานี่มีเป็นแบบตัดพลาสมาอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็น งานตัดแก๊สนะครับ งานตัดแก๊ส อันนี้เหล็กหนาร้อยมิล ครับผมผิวตัด ก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นขี้ขี้เหล็กเฉยๆเขาออกก็ออกนะครับ ตัดผิวก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัดร้อยมิลครับผม แล้วก็ ตัดเสร็จ เราก็จะมีงานอย่างเช่น อันนี้เป็นงานของลูกค้าที่มาให้เราตัดงานให้นะครับ แล้วก็เราก็มีงาน เชื่อมประกอบลักษณะนี้ให้ครับ ประมาณนี้ อันนี้หนัก ใช้โฟล์คลิฟต์สี่ตันยกไม่ไหว ก็ต้องใช้เครนยี่สิบห้าตันมาลากออกนะครับ แล้วก็ยกขึ้นจากรถ ขึ้นรถ เทรลเลอร์อีกทีหนึ่ง ครับผม อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ตัดเชื่อม แล้วก็ส่งไปหน้างานครับผม เป็นงานประกอบ งานเป็นงานเฉพาะตัวนี้ครับผม นอกเหนือจากนั้นอันนี้ก็จะเป็นลายผลิต รั้วเสารั้วนะครับที่ที่เคยแนะนำให้เห็นได้ได้ได้ทราบ ลูกค้าท่านกันก็คือเราก็มีงานตัดแล้วก็เชื่อมประกอบเราก็รับอยู่นะครับ เฉพาะงานที่ ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเพราะว่าเรางานเราก็จะมีงาน งานไองานตัด อยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนที่เคยตัดมาแล้วนะครับ อย่างนี้ ลักษณะผิวพวกนี้จะเป็นงานตัดด้วย ซี ซี แก๊สนะครับ พวกนี้จะเป็นงานตัดด้วย ซี ซี แก๊ส ทั้งหมด เป็น ลักษณะงานตัดแก๊สก็จะดูผิวก็จะเรียบนะครับ แล้วก็ตรงด้วย นะครับ ตรงสวย เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับตัด ผิวตัด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กบางเขาจะตัดด้วยพัดมาอย่างนี้ครับนี่คือ ผิวที่ตัดจากพัดมาครับผม ครับ ผิวที่ตัดจากพัดมา เหล็กบางพวกนี้ก็จะตัดจากพัดมาทั้งหมดครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ว่าตัด ความสูงความหนาเท่าไรตัดเครื่องเราตัดได้ กว้างสุดก็คือ จริงๆก็ standard นะครับเมตรห้าสิบคูณหกเมตรนะครับผม สามารถขึ้นงานได้ครับ อันนี้ก็น้องกำลัง ตัดงาน ตัดด้วยพัดมาอยู่นะครับผม ครับ วันนี้ก็ มารายงาน ช่วงเช้าครับผมรายงานการทำงานของเราช่วงเช้า วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ส่วนลูกค้าส่วนทีมงานก็ยังกำลังจะยกขึ้นเครื่องนะครับรอรถเข้ามา รับงานไปครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ